เสียงระเบิด ดังสนั่นตลอดทั้งคืน แนวชายแดนภาคอีสานของไทย กลายเป็นสนามรบเงียบที่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ใครยิง ใช่ครับ ข่าวยืนยันตรงกันว่า เป็นทหารกัมพูชาที่กดปุ่มปล่อยกระสุนระเบิดหลายนัด ยิงต่อเนื่องทั้งคืน เหมือนกำลังเช็คระยะ แล้วคำถามคือ นี่คือการซ้อมรบธรรมดา หรือเป็นสัญญาณเตือนก่อนการปะทะยกสอง คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นทั้งแรก ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะแนวทัพภาคที่2เคยเป็นดินแดนต้องห้ามมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดนพิพาท เหมืองทอง หรือซากทุ่นระเบิด แต่ครั้งนี้สิ่งที่แตกต่างคือ น้ำเสียงของกัมพูชา ฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาที่เคยใช้ท่าทีแข็งกร้าว กลับถูกจับตาว่าส่งสัญญาณบางอย่างผ่านการเคลื่อนไหวทางทหาร การยิงระเบิดกลางดึกจึงไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันคือเกมการเมืองที่ดังไปถึงกรุงเทพ ชาวบ้านแนวชายแดนเล่าว่า เสียงระเบิดดังต่อเนื่องเหมือนห่าฝน บ้านสั่นเหมือนแผ่นดินไหว เด็กเล็กร้องไห้กลางดึก ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แล้วคุณคิดดูสิครับ ถ้าคนธรรมดายังได้ยินเสียงชัดเจน ฝั่งทหารไทยจะไม่รู้หรือว่านี่คือการลองของ ทัพภาคที่2ของไทย ศูนย์กลางรับมือความตึงเครียดชายแดน รายงานข่าวระบุว่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูง สั่งเฝ้าระวังเข้มงวด 24 ชั่วโมง ทุกป้อมยาม ทุกฐานทัพย่อย ถูกยกเลิกการพักเบน เพราะไม่มีใครรู้ว่า คืนนี้จะมีแค่เสียง หรือจะตามมาด้วยเลือด สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ร้อนแรงกว่าเดิมคือ การเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทย ใช่ครับ ข่าววงในระบุว่ามีการเตรียมพร้อม F-16 เพื่อล็อกเป้า อย่าลืมว่า F-16 ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ว่า ถ้าคุณก้าวล้ำเส้น เราพร้อมกดปุ่ม แล้วคำถามใหญ่คือ การยิงระเบิดครั้งนี้เป็นเพียงการโชว์กำลังของกัมพูชา หรือเป็นการยั่วยุที่รอให้ไทยตอบสนอง ประเด็นนี้ทำให้หลายฝ่ายหันไปมองฮุนเซนอีกครั้ง คนที่กุมอำนาจกัมพูชามานาน เขาต้องการแค่ทดสอบทหารไทย หรือกำลังส่งซิกอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ เพราะในเกมการเมืองชายแดน ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่ตั้งใจหรือซ่อนนัยยะ ทองคำอาจเป็นเดิมพันในอดีต แต่วันนี้เสียงระเบิดคือเครื่องเตือนว่าเกมกำลังจะเปลี่ยน แล้วคุณล่ะ คิดว่าการยิงระเบิดครั้งนี้ คือแค่ซ้อม หรือเป็นการเปิดฉากสงครามยกสอง เพื่อจะเข้าใจเหตุการณ์เมื่อคืน เราต้องย้อนกลับไปดูภาพใหญ่ครับ จุดเริ่มต้นของความตึงเครียด ไทยกัมพูชาไม่ได้มีปัญหาชายแดนกันเพิ่งมี เรื่องนี้ลากยาวมาตั้งแต่เขตแดนทับซ้อน รอบปราสาทเขาพระวิหาร พื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่ยังเก็บกู้ไม่หมด และเคยมีการประทะด้วยกระสุนจริงมาแล้วหลายครั้งในอดีต ฝั่งไทย ทัพภาคที่ 2 ต้องแบกรับภาระนี้มาตลอด ฝั่งกัมพูชาใช้ปัญหาชายแดนเป็นเครื่องมือการเมือง ทำไมทัพภาคที่ 2 ถึงสำคัญ เพราะแนวรบภาคอีสานคือแนวประทะหลักของไทยกัมพูชา พื้นที่ชายแดนยาวกว่า 800 กิโลเมตร มีทั้งป่าลึก ภูเขา และเส้นทางธรรมชาติ เป็นเส้นที่ควบคุมยากที่สุด ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริง ทัพภาคที่ 2 คือคนแรกที่ต้องรับแรงประทะเต็มๆ คืนที่ผ่านมา รายงานตรงกันว่า กัมพูชาปล่อยระเบิดคกหลายชุด ยิงต่อเนื่องเป็นชั่วโมง จนชาวบ้านชายแดนฝั่งไทยสะดุ้งตื่น กองทัพไทยยืนยันว่ายังไม่มีการเสียชีวิต แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่คือ กัมพูชากำลังเช็คระยะยิง นี่ไม่ใช่การยิงเล่น แต่เป็นการทดสอบว่า ถ้าเกิดศึกจริง อาวุธจะตกตรงไหน กองกำลังทหารชายแดนไทยเพิ่มระดับการเฝ้าระวัง ปรับกำลังพลตามฐานที่มั่น ใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับตลอดคืน และที่ทำให้ทุกคนจับตาคือ กองทัพอากาศไทยเตรียมพร้อม F-16 แหล่งข่าวระบุว่า เครื่องบินถูกเตรียมไว้ในสภาพพร้อมขึ้นบินทันที ถามจริงครับ ถ้าแค่ซ้อมยิง ทำไมไทยต้องเตรียมเครื่องบินรบ หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าการยิงระเบิดครั้งนี้ไม่ใช่การทดสอบทางทหารอย่างเดียว แต่เป็นสัญญาณการเมืองของฮุนเซน อย่าลืมว่าฮุนเซนคือผู้นำที่กุมอำนาจกัมพูชามากกว่า 30 ทศวรรษ เขาเคยใช้ความขัดแย้งชายแดน เป็นเครื่องมือเพื่อกระตุ้นชาตินิยม และทุกครั้งที่กัมพูชาเผชิญแรงด้านภายใน ชายแดนไทยมักถูกใช้เป็นเวทีโชว์กำลัง การยิงระเบิดเมื่อคืน คือการโชว์ว่ากัมพูชายังพร้อมรบ การส่งสัญญาณของฮุนเซน ปลุกเร้าในประเทศและบีบไทย การตอบโต้ของไทย ส่งสารชัดว่าอย่าล้ำเส้น มันจึงไม่ใช่แค่การยิงกระสุน แต่มันคือการเจรจาผ่านเสียงระเบิด คุณผู้ชมครับ ถ้าการยิงเมื่อคืนคือบทเปิด คำถามคือบทถัดไปจะเป็นการประทะจริงหรือไม่
เสียงระเบิดเมื่อคืน ไม่ใช่แค่เสียงดังที่ทำให้ชาวบ้านสะดุ้ง แต่มันคือสัญญาณที่ซ่อนผลกระทบไว้หลายด้าน ผลกระทบต่อไทย 1. ความมั่นคงชายแดน การยิงระเบิดใกล้แนวปะทะ เท่ากับการย้ำว่าพื้นที่นี้ยังไม่ปลอดภัย ทหารไทยต้องเพิ่มกำลัง เสริมฐาน ตรวจเข้มตลอดเวลา หมายความว่างบประมาณทรัพยากรถูกดึงไปที่ชายแดน 2. ความเชื่อมั่นของประชาชน เสียงระเบิดที่ดังข้ามคืนทำให้ชาวบ้านถามว่า รัฐไทยปกป้องเราได้จริงหรือ นี่คือแรงกดดันทางการเมืองที่รัฐบาลหนีไม่พ้น 3. การทูตที่ซับซ้อนขึ้น ไทยอาจถูกบังคับให้เลือก จะตอบโต้แรงหรืออดทนต่อไป แต่ทุกการตัดสินใจมีต้นทุนที่ต้องจ่าย ผลกระทบต่อกัมพูชา 1. ได้โชว์กำลัง ฮุนเซนได้แสดงให้ประชาชนเห็นว่า กองทัพยังแข็งแรง ยิงระเบิดได้ ยิงได้ทั้งคืน เพื่อสร้างภาพว่าเราพร้อมรบ 2. เบี่ยงเบนความสนใจภายใน อย่าลืมว่า กัมพูชามีปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ การสร้างศัตรูนอกบ้าน เป็นวิธีเบี่ยงเบนความไม่พอใจที่ใช้บ่อย 3. เสี่ยงเสียความน่าเชื่อถือ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าประชาคมโลกมองว่านี่คือการยั่วยุ ภาพลักษณ์ของกัมพูชาอาจยิ่งเสียหาย และนั่นหมายถึงความช่วยเหลือจากต่างชาติจะน้อยลง การที่ไทยส่งสัญญาณว่าพร้อมใช้ F-16 มันไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่มันคือการเตือน เพราะ F-16 คือเครื่องบินที่เหนือกว่ากำลังอากาศของกัมพูชาแบบเทียบกันไม่ติด การแค่ล็อกเป้าก็เพียงพอที่จะบอกว่า อย่าเล่นเกินเส้น คำถามคือ ถ้าเขมรยังไม่หยุด ไทยจะกดปุ่มจริงไหม การยิงเมื่อคืน เท่ากับแค่เช็คระยะ หรือเป็นการทดสอบการตอบสนองของไทย ถ้าไทยโต้กลับแรงเกินไป อาจบานปลายสู่การปะทะจริง ถ้าไทยนิ่งเกินไป อาจถูกมองว่าอ่อนแอ นี่คือดาบสองคมที่ฝ่ายไทยต้องคิดให้รอบคอบ เกมนี้ ใครชนะ จริงๆ แล้วไม่มีใครได้เต็มๆ ไทยเสียทรัพยากร เสียความมั่นใจ กัมพูชาเสี่ยงเสียพันธมิตรและภาพลักษณ์ แต่สิ่งที่ได้คือการเมืองภายใน ฮุนเซนได้ภาพโชว์ รัฐบาลไทยได้คะแนนนิยมจากการเตรียมพร้อม เสียงระเบิดเมื่อคืน จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือหมากตัวหนึ่งในกระดานใหญ่ กระดานที่มีทั้งไทย กัมพูชา และสายตานานาชาติจ้องอยู่ คำถามคือ ใครกันแน่ที่จะเดินเกมพลาดก่อน เมื่อคืน เสียงระเบิดที่ดังตลอดทั้งคืน ไม่ใช่แค่เสียงก้องในป่าเขตแดน แต่มันคือเสียงที่สะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ เราได้เห็นอะไรบ้าง 1. กัมพูชา ยิงระเบิดเพื่อเช็คระยะ นี่ไม่ใช่การเล่น แต่คือการยั่วยุ 2. ไทยตอบด้วยการเฝ้าระวังสูงสุด และส่งสัญญาณว่าพร้อมใช้ F-16 ถ้าจำเป็น 3. ฮุนเซนใช้ชายแดนเป็นเวที เพื่อรักษาอำนาจในประเทศ และกดดันไทยในเวทีโลก นี่ไม่ใช่แค่การปะทะเล็กๆ แต่คือหมากการเมืองที่ซ่อนอยู่หลังเสียงระเบิด เพราะอย่าลืมว่าชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้มีแค่สองประเทศที่เกี่ยวข้อง แต่ยังมีสายตาของจีน สหรัฐ อาเซียนจ้องอยู่ ถ้าสงครามปะทุ เท่ากับนักลงทุนถอย เศรษฐกิจภูมิภาคสั่น ถ้าไทยตอบโต้แรง ไทยอาจถูกมองว่าเป็นผู้รุกราน ถ้าไทยนิ่งเกินไป ไทยอาจถูกมองว่าไม่กล้าปกป้องอธิปไตย นี่คือทางเลือกที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ แล้วไทยควรเดินเกมยังไง แสดงกำลังชัด เพื่อให้กัมพูชารู้ว่า อย่าล้ำเส้น คุมเกมไม่ให้บานปลาย เพราะสงครามเต็มรูปแบบไม่มีใครชนะจริง ใช้การทูตเป็นเกราะเสริม ต้องโยงอาเซียนและประชาคมโลกเข้ามากดดัน เพราะสงครามที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ปืนกลและระเบิด แต่คือการแย่งชิงความชอบธรรมบนเวทีโลก คำถามใหญ่ที่ยังค้างคา เสียงระเบิดเมื่อคืน มันเป็นเพียงการลองเชิง หรือคือคำประกาศเงียบๆของกัมพูชาว่าพร้อมเปิดฉากยกสอง แล้วถ้าวันหนึ่งมีทหารไทยเหยียบระเบิด หรือมีพลเรือนบาดเจ็บ ไทยจะยังอดทนได้อยู่ไหม หรือจะต้องกดปุ่มให้ F-16 ทะยานขึ้นฟ้า เพื่อตอบกลับด้วยไฟจริง นี่คือเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต ความมั่นคงและเกียรติของชาติ แล้วคุณล่ะ คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ไทยต้องเลิกอดทน